แกะรอยขายตรงไทย สมาคมการขายตรงไทยได้ลำดับที่มาการก่อกำเนิดของธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทย ให้เห็นพัฒนาการและแนวโน้มของขายตรงไทยไว้อย่างน่าสนใจว่า ธุรกิจขายตรงในประเทศไทยเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อวงการตลาดเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยบริษัททัพเปอร์แวร์ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทแรกๆที่ประกอบการด้านนี้ ซึ่งโดยหลักการนักธุรกิจจะอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของธุรกิจอิสระ ที่เริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายในลักษณะธุรกิจของแม่บ้านที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในระยะเริ่มต้นของการทำตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคมีลักษณะการนำเสนอขายแบบบุคคลต่อบุคคล จากนักขายตรงอิสระของบริษัทไปยังผู้บริโภคโดยตรง โดยไม่ผ่านห้างร้านค้าปลีกพ่อค้าคนกลางหรือผู้จัดจำหน่าย ซึ่งใช้การอธิบายเล่าประสบการณ์หรือการสาธิตสินค้าเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอขาย ผลิตภัณฑ์ในธุรกิจขายตรงจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดคือ จะคิดค้นและพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานความคิดที่ว่า ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงมีความโดดเด่นแตกต่างจากสินค้าทั่วไปในตลาด มีการรับประกันความพึงพอใจ มีบริการหลังการขายจากผู้จำหน่ายอิสระ ที่ให้คำแนะนำสินค้า มีความคุ้มค่าสมราคาเมื่อเทียบกับคุณภาพและวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ธุรกิจนี้ได้เริ่มขยายตัวอย่างต่อเนื่องมีสินค้าและบริการเข้ามาจดทะเบียนทำธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเพิ่มมากขึ้น เริ่มมีนักธุรกิจในธุรกิจนี้เข้ามาในฐานะที่ต้องการอยากเป็นเจ้าของกิจการอย่างจริงจัง มีผู้ทำธุรกิจนี้จำนวนมากยึดเป็นอาชีพหลัก จึงทำให้ธุรกิจนี้เติบโตขึ้นเป็นลำดับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีมูลค่าการตลาดสุทธิของอุตสาหกรรมขายตรงในประเทศไทยจำนวน หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี นี่คือเรื่องราวของธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายของไทยในยุคแรกๆครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ